ตัวแล้ว Moto G เจ็ดสิบสอง ใช้ชิป Helio G เก้าสิบเก้า จอ P-OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคาไม่ถึงหมื่น ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล G Series อย่าง Moto G เจ็ดสิบสอง อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีจุดเด่นที่ด้านกล้องถ่ายภาพ ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และสเปคที่จัดเต็มมาเลยครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ P-OLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงสีสันแบบ สิบ บิต พร้อมทั้งการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G เก้าสิบเก้า ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีเลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เม็ดพิกเซลขนาด ศูนย์จุดหกสี่ ไมครอน มีเทคโนโลยี ไนน์ in วัน Binning สำหรับรวม เก้า พิกเซลขนาดเล็ก เป็น หนึ่ง พิกเซลขนาดใหญ่ กล้อง ultra wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียดสองล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ มีลำโพงคู่ พร้อมระบบเสียงแบบ Dolby Atmos มีคุณสมบัติป้องกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง มีทั้งหมด สาม สีคือ สีเงิน สีขาว และสีฟ้า ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Moto G เจ็ดสิบสอง มีราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ยูโร หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ